อยู่ศูนย์
Dark Slayer ให้ที
ย่า ย่า ดังคลื่นกระทบหินผา
เฮ้ยลาวิวนายทำอะไร
ไม่นะนาย ปุ๊บ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
แล้ว NarunTV มีช่อง YouTube ด้วยครับเนี่ยผมเผื่อจะได้ไปติดตาม
จะถูกคลื่นกลืนกิน
มีมีมี แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ลงอ่ะกำกำลังอัดอยู่
ครับ
นี่แหละ
ส่วนมากลงใน TikTok เหรอครับเนี่ย
ใช่ส่วนมากจะติดต่อ
โดนกดยับเลย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
อืม
ก็กะว่าจะเอาคลิปนี้แหละไปลงเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ถ้าเกิดชนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อาจจะเกิดเอง
ใช่ถ้าเกิดชนะนะ บางทีก็ขี้เกียจตัดต่อ
โอ้แต่ต่อน่าจะนานครับ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
ก็ไม่นานเพราะว่าจะทำเป็น คลิปช็อต
จะถูกคลื่น
เป็นสั้นๆอะ
ช็อต หกสิบวิประมาณนั้นนะครับ เพราะช็อต
บางที
ถ้าเป็นคลิป short ในยู
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เกินหกสิบนาทีเอ้ยไม่เกินหกสิบวินาที
คลิป short ใน YouTube น่าจะอะไรนะ ห้ามเกินหกสิบวิอะไรนะประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มีมีคลิปหนึ่งอ่ะตอนนี้กำลังฮอตอยู่เลย
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
แต่ก็ได้แค่แค่หมื่นเดียวเองหมื่นหมื่น
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
หมื่นเอ็ดหมื่นสอง
อุ้ยหมื่นผมว่าหมื่นหมื่นหมื่นก็ดีใจแล้วครับสำหรับผมเนี่ยเพราะผมไม่ ไม่ได้อยากจะอะไรนะไม่รู้จะทำยังไง ผมเคยคิดอยู่ว่าจะทำ
มันเป็นคลิปสั้นๆเองนะคลิปคลิปแค่ยี่สิบวิเอง
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
เคยคิดจะทำช่อง TikTok อยู่ก็
ย่า
แต่อะไรนะ
An enemy has been defeated.
พอมาอะไรนะอัดวิดีโอดูพื้นมันใช้พื้นที่เยอะในการอะไรนะ พื้นที่เวลาแบบอัดวิดีโอว่าเสร็จอุ้ย
มาอยู่ข้าสิ
เกมเกือบจะอะไรนะ
เกือบเต็ม
หกร้อย อะไรประมาณนั้นครับ
ศูนย์สลาย
หกร้อย
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
อยู่นิ่งๆย่า
ใช้มีหน่วยความจำเท่าไหร่อ่ะ โทรศัพท์
อุ้ย
มาทะลุวิญญาณของเจ้า
โทรศัพท์ผมน่าจะร้อยกว่าตอนนี้ใช้ไป ใช้ไปร้อยร้อยยี่สิบห้าจีจีครับ ตอนนี้น่าจะเอา
อ๋อ
ยังยังยังไม่ถึงสามสิบเลยครับเหลือเก้าสิบกว่า
น่าจะได้นะ
น่าจะได้ ใช่ ก็จะลองดูครับ ลองดูก่อน
อืม เดี๋ยวนี้มันอัดเสียงได้ด้วยนะเนี่ย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
อัดเสียงเราคอกันเนี่ย
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
อืม เอ อ
Your team has destroyed a tower.
ย่า ปิดจ็อบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้าย
ฮ่า
An ally has been defeated.
อุ้ย ตรงกลาง สงสัยอันติน่าจะโดนสาม บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
อันติไม่โดน เออ ลีลาน่า
โอ้ได้เนี่ยได้เนี่ย
Ultimate.
สโลว์แล้ว
Bloodbath.
ปาด บึบไม่ถึง
อ่ามันยังติดภารกิจ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอครับภารกิจ เปิด
Your tower has been destroyed.
คลิปเฉย
Onslaught. Dominating.
อู้ เมื่อกี้แพนด้าผมว่า น่าจะได้อยู่นะ
โจมตี
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะ
Your team has destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แพนด้าเล่นสำหรับผมไม่แน่ใจว่าเล่นง่ายหรือเล่นยาก ผมพอได้
อืม
แพนด้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียงลม
แล้วรู้สึกว่าก็ต้องเล่นให้ชินชิน
และดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
Shut down.
อยู่นิ่ง
ถอยก่อน
ๆศูนย์สลาย
อุ๊ยยังไม่ตายเลย
โอ้โหมาจากไหนกันเนี่ย โอ้
เยี่ยมเกาะ แห่งหมอก
You have been
โอ้
จะรอรับ
defeated.
เยอะ
วิญญาณของข้า
ห้าตัวเลยเหรอนั่น
ห้าตัวเลย
ถอย
ด้านล่าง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 
ด้านล่าง ด้านล่างด้านล่างเลย
ด้านล่างก็เลยได้ป้อมหนึ่ง
ระวังอาบิเซลดราโจมตีป้อมศัตรูเลย
ปุ๊บ
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อม ศัตรูเลย
ได้แล้วออกเลยนะเพราะว่าเขาจะไปปิดละ
ได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ไงมาแล้ว
รวมตัว
แก๊งกับเพื่อนดีไหมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอทุบรอทุบรอทุบแวนเลย
An ally has been defeated.
แวนแวน
เมฆ หมอก
สวย
Your tower has been
และสาย
ได้อีก
destroyed.
หมดเลย
Bloodbath!
เก็บหมดครับ
Double kill!
อู้
Triple kill!
เจ๋งแจ๋ว
เนี่ยมาเอา dark เลยเนี่ย
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ออกได้ไหมออกได้ไหม
Shut down!
อุ้ยไม่ได้ครับ
อยู่ไหนเนี่ยคิวเลน
มาหยุดข้าสิ ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
อุ้ยตอนนี้สวยเลยครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเพื่อน
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้
Enemy ultimate!
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ดังคลื่นกระทบหิน
อืมปาด
Shut down!
อุ้ยทำไมปาดแรงนะ
Enemy double kill!
ยังไม่มี
ลาก
Has
ของ
มาได้ไหมครับ
destroyed a tower.
ฮะ
ลากมาได้ไหมผมผมรอดักพุ่มอยู่
ได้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  เขาจะกล้าเข้าหรือเปล่าล่ะ ยังไม่มีอันตินะสโลมได้ อ้าว
อยู่นิ่งๆ
ออกได้ไหม
An ally has been defeated.
โอ้เกือบออกได้แล้วเชียว อุ้ยเมทสามก็โหดอยู่นะเนี่ย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
โอ้อืม
สูญสลาย
An ally has been defeated.
ได้ไหมครับ ถอย <laughs> ปัดไม่โดน
ผ่านไม่โดน
Enemy double kill!
อุ้ย รวมมันห้าตัว แต่ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าเตอร์มีตอนนี้ เดี๋ยวแค่ต้องรอจังหวะสวยๆเราจะได้
จะฟันทะลุวิญญาณ
อย่าอย่าอย่าเข้า
กระโดด
ของเจ้า
นะอย่าเข้านะแค่แค่แค่หลอกล่อไว้เฉย
อยู่นิ่งๆ
หลอกล่อไว้
Your tower has been destroyed.
หลอกล่อไว้นะ
Shut down!
เฮ้ย
เห็นไหมมันมันถอยกันแล้ว
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
เราก็ดันต่อ อืม ดักพุ่ม
สโลแล้วปาด เก็บงานด้วยเก็บงานด้วยอ้าว
Ultimate.
โดนอะไร
An enemy has been defeated.
โดนแวนไม่โดนกาลี ยังดีมือเร็วกดกด
เสียงลมพัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กด skill ทัน ก็กดตีธรรมดาทัน
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
เดี๋ยวไปเก็บเองนี้ต่อ
อุ้ยลิง
An enemy has been defeated.
สวย ตายไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
You have defeated an enemy.
Nice assisting.
Enemy onslaught.
ตอนนี้NarunTV Diamond เท่าไหร่ครับเนี่ย
Diamond สาม
เสียงคลื่นทะเล
Diamond สาม
เป็นดังบทเพลงของมังกร
เล่นอย่างนี้ไปเรื่อย
เอ้าคิกซี่เขาด่าใคร
ๆน่า
ย่า
มา มากันต่อ
เสียงลมพัด
ตัวเขาบางมากเลยนะเนี่ย
และดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก ย่า
Dark Slayer
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า ดาบตัดคลื่น
ปาด
Ultimate.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เอาหน่อย
อยู่นิ่ง
ปาด
Double kill.
ลืมไปไม่มีฟิกเกอร์
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่มีคลิป
เอาให้มาหยุดข้าสิ
An enemy has been defeated.
ชาร์จต่อ
เนี่ยยังไม่มีของ damage อะไรเลยเนี่ย ปาด
ของ damage
Your team has destroyed a tower.
ไม่มี damage อะไรเลย อ้าว
อืม
ยังไม่ได้ลงเลย
เย้ Victory
คิกซี่เขาก็ไม่รู้เขาเขาบ่นอะไรของเขาว่าด่า
ครับ ได้ผมน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ
ได้นะเนี่ย
กันครับ ครับเดี๋ยวเราไปฝึกแพนด้าดูครับ
เก่งเก่งเก่งเก็บเม็ดไปเลย
ได้ครับผมจะผมไปละผมไปชาร์จแบต
โอเคโอเค